อ่าครับผม อ่า มื้อนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสิพา อ่าผู้ที่เขามาชมนะครับ ไป ใส่บังลั่น นะครับ โดย พรานแสบครับพรานแสบ
ผมยังเงินอยู่เนี่ยว่าผมผมสิใส่จั่งใดเนี่ย
สุด อ่าก่อนอื่นนะครับก็สิเตรียมเหยื่อก่อนนะครับ
ยังยังยังเงินอยู่ว่าสิใส่จั่งใดน่ะ
อันเตรียมเหยื่อของเพิ่นนะครับ
มันจั่งใดสิถูกเนาะยามเนี่ย
นี่ครับไส้เดือน
มันบ่ถูกเด้ยามเนี่ย
เป็นไส้เดือน อ่าขั้นแรกนะครับเพิ่นสิ สับ ไส้เดือน ไส้เดือนใหญ่เนาะมันเป็นไส้เดือนใหญ่เนาะ
แม่นทอดก็แซ่บนะ
เอ้ย
หมกหม้อแฮ่งแซ่บคัก
<laughs> ทอดกรอบๆติ
อืมเหียขี้ออก
ว้าย
บ่อยากพากเลย
นี่คือการเตรียมการนะครับ บังลั่นมี จักอันนะเจ็ดบ่
อืมเจ็ดอัน
ส่วนสถานที่นี่ ไม้นี่ ผู้ที่เป็นเจ้าของนาเพิ่นว่าเด็ดนะครับเพิ่นว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ ต้อง
อีกหน่อยหมดแล้วหัวล้มออกมันก็ยังคัก
รอเบิ่งผลงาน
หัวล้มออกนี่คักเลยเนี่ย
นี่นะครับหน้าตาเพิ่นผมกับเฮาก็ได้เห็นเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่คลิปก่อน
ตายเบิดเนี่ย
<laughs>
ตายเบิดมันทั่วไป
จากคลิปก่อนนะครับ อ่าสาเหตุที่บ่ได้เอาลงผลงานให้เบิ่งก็เหมือนตื่นยามมื้อเช้ามาฝนนะครับฝนถล่มแบบหนักเลยครับ ก็เลยบ่ได้ ไอ้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับรู้สึกว่าอากาศก็โอเคนะครับ
มันจะแซ่บปะวะ
บรรยากาศดีนะครับพรุ่งมื้อนี้ มื้ออื่นเช้า สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับในมื้อในในมื้อเก็บนะครับ ส่วนมื้อนี้สิเป็น อ่ามื้อใส่ก่อนนะครับ หอบขี้หินใส่พร้อม
กินบ่พอ กินพ่นแล้วกินพ่น
ของแท้ของแท้ <laughs> ดินโพนอย่างดีเพิ่นว่า <laughs> กำลัง
วันตัวยังไปเบิ่งหม่องไส้บัดเนี่ย
อ่า เดี๋ยวสิพาไป หม่องใส่อีกเทื่อนึงครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ้า หม่องฮอดน้องสาก่อน ไป ออกเดินทาง นี่นะครับมาถึงที่ไม้แล้วนะครับ สภาพไม้นะครับ มาแล้วมาแล้ว อ่ะมาฮอดแล้วครับ พรานพรานเพิ่นสิสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ ว่า หม้องใดสิเหมาะนะครับ
อืมเห็นแต่เขาเจ้าว่า แม่นน้องอยู่บ่
แม่น ทางทางใต้นั่นก็หนอง
อ้าเราเลี้ยงปลาครับสิ
ฮะ
เราสิบ่ว่าบ่เขายังรอ
อ่ะ
โอ้ยเห็นแต่เขาเจ้าว่า
เพิ่นสำรวจ เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นรู้จุดหมายแล้ว
เห็น อาณาจักรเราคักแง่สบาย
เพิ่นสิลง หม้องใดก็ รอเบิ่งกันนะครับ
อยากอยากหูคักแม่นหน้าหนาวเกี่ยวข้าว
ในปลานี่บ่
เออปลาไหลอ่ะปลาไหลแม่น
ปลาไหลนี่ปลาปลาไหลนี่บ่ เพราะว่า
เออ มันฮ้อนยามมันเข้ามันเป็นเหงื่อนะ
อ๋อ หน้านั้นมันสิเป็นช่วงเขาดี
แม่น
คือหน้าหนาว
แม่น
อ๋อ พร้อมแล้วครับ
มีช่วงของมันอยู่
เพิ่นก็ เตรียมอุปกรณ์
เอาเลยจั่งซี้ละพอ
แต่ว่านายพรานเพิ่นนี่สุดยอดครับสุดยอดยอมรับฝีมือนะครับ เด็ดอีหลี
บ่มาเห็นตอนใดก็คักเนาะ
<laughs> เออมันต้องมีสักวัน
เกี่ยวหน้าเกี่ยวข้าว ขายยังได้ใส่ดอก ธกส
<laughs> ขายเอียนนี่บ่
อืม ขายเอียนใส่ดอก ธกส
เพื่อนแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง ใส่เหยื่อนะครับ เพิ่นสิใส่ใส่ใส่ไว้เบิดซุอันนะครับแล้วก็ ไปลง รอบเดียวเลย
ปั่นบ่อยู่ มันบ่แม่นเหนียว
แต่ว่ามันก็ได้อยู่แม่นบ่ปั้นแบบนี้
เด้ เนี่ยบั้งมรณะเขาเอิ้น
เออ <laughs> บักมรณะ
ถือสากซื่อมันก็รู้แล้วเดะเนี่ยว่า บั้งนี้มา อ๋อแม่นใส่สองอันบ่ มันใส่สองเที่ยบ่
เออถูกแล้ว นี่ครับหน้าตา หน้าตาบังลั่น
ทางโคราชเขาเจ้าบ่เฮ็ด
บังลั่น
ทางโคราชเขาเจ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ทางโคราช
มีมีอีกแบบหนึ่งบ่
แม่นเขาเจ้าเสียบนี่รัดนี่เลยนี่ สิเฮ็ดอยู่
เอามันเข้าแนวใดบัด
เข้าง่ายง่ายหนึ่งเดะ บ่ได้หากะลอนแข็งจั่งซี้ซ้ำกะลอนน้ำคนละลิตรน้ำอัดลมเรานี่ขวดน้อย
อืม
เขาเจ้าเฮ็ด
โอ้แต่ว่าตัวนั้นเจ้าก็รู้อยู่
โอ้
เออลองเฮ็ดให้เบิ่งอีกแหน่เด้อตัวนั้นเด้อ
อืม
นี่ละไม้นี่ละเด็ดเลยนี่ รับประกัน
หน้าหัวลมออกหน้าหนาวมันคัก
รับประกันเลย เพราะว่าเจ้าของนาเพิ่นว่า โอเคนะครับแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดรอเบิ่งผลงานเอา จมคาถาได้พร้อมบ่นี่
<laughs>
<laughs>
มีของอย่างเงี้ย ไป
เดิน
มุมพูด
อ่าเดินทาง
ผมมุมมุมหก
ตัวมุมนั่นก็เด็ดอยู่
นั่นแหละมุมนั่น
หาเริ่มแล้วครับ นี่คือหลังที่หลังแรก อันแรก
เอา
ขั้นขั้นตอนการใส่
อวตารลงสนามเลยนะ
หยอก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 เสียบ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  <laughs>
ยังยอกเลยเซียนอยู่ดิ
ถนัด เรื่องยอกนี่ถนัด
อืม
<laughs> หา
เซียนอยู่ แรงคือยาเพื่อลายพัน ว้ายคือกัน สุดยอดเลยว่ะเซียน
นี่คืออีกมุม หลังหนึ่งนั่นใส่ใส่พูนครับอยู่มุมพูน อันนี้หลังที่สอง
เดี๋ยว เอาไปเลย คนมีเงินเฮ็ดหยังก็ได้คือว่า
ลงไปแล้วครับสองหลัง
จักสิถือบ่ถือเด้อ
พรุ่งนี้รู้ผล
เนี่ยก็เน่าโพด
เน่าเน่าคักนี่ก็บ่ดีบ่
อืม มันต้องสุดๆ เกาอยู่สิแล้วป่ะ
คอกนั่นเป็น เป็นคอกไก่นะครับ
เกามันอยู่สิแหละ
เรียบร้อยสามหลัง
ไอ้เอ้ยมองใส่สามหลังเลย
สำหรับบ่อนี้ มุมพุ่นครับใส่ไปแล้วหลังหนึ่ง เดี๋ยวมาซ้ำอีก มุมนี้ ตามสเต็ปครับ
อืม
ต้องล้วงเบิ่งซะก่อน
ไม่จก
<laughs>
ไม่จกบ่ได้
ต้องจก
ต้นมักจก
<laughs> อะไรคือจก
จกเลยแงะ
สำหรับ บ่อนี้ เป็น บ่อบ่กว้างนะครับ ยาวประมาณ
เด็ดขาดอยู่นี่ติ
สิบห้าเมตร
นะพร
หึ
เด็ดขาดอยู่นี่ว่าติ
แม่น
ทางโคราชเพิ่นใส่เพิ่นแง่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 
เบิ่งเพิ่นใส่นี่ มันมันบ่ได้ยากเลยนะครับ เท่าที่เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าผู้ที่บ่ทันเคยก็อาจสิ อ่า ยากเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นชำนาญแล้วนะครับ มือสมังแล้วนะครับพรานแสบเนี่ย ในเขตบริเวณ อาณาในตำบลนี้นะครับ
กินเลี่ยม
เด็ด เด็ดกว่าหมู่นะครับ ในการหาปลาไหลหรือว่าเอี่ยนนะครับ มื้ออื่นก็รู้ผลนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด
ผิดแต่ว่ามันบ่เป็นหนามันคักซั่นล่ะเดี๋ยวนี้ บ่แม่นยามมันถือคัก
ปกติ ปกติต้องช่วงหัวลมมาหัวลมออก
เออหัวลมออก
อืม
เกี่ยวเข้า ยามมันถือ
หลังสุดท้าย
เอา
อ่าโอเคเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย ลองมือมืออื่น
ทั้งเบิด จักหลัง
เจ็ด
ทั้งเบิดเจ็ดหลังกับบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อ ใส่ไปสี่บ่อนะครับ
หกหกหกเจ็ด สวัสดีครับ
โอเคครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ